ลูกค้าพร้อมเราก็พร้อมนะคะ เราให้ลูกค้ามาลองเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ สุภาพกลางนะคะ อยุธยาเรานี่เองนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ แน่นอนว่าหล่อเท่ smart แบบนี้นะคะ เรามารู้จักเขากันดีกว่านะคะ ว่าเขาไปอยุธยาในนามรุ่นอะไร 6410 นะคะ ลูกค้ามีเพิ่มนะคะ ชุดใบมีดด้านหน้า 6410 สงสัยจังเลยใบมีดด้านหน้าพร้อมกระจังหน้าแบบนี้ เป็น คานหน้าคาราโร่นะคะ เราดูแบบดูเขาสีฉ่ำๆแน่นอนค่ะว่าเขาไปทำสีอย่างดีนะคะคานหน้าคาราโร่ที่เป็นปั๊มเฮดนะคะ ID โตด้วยนะคะ เสื้อลายนะคะ 6410 ของเราและเป็นตู้แอร์สีฉ่ำๆก็คือลูกค้านะคะ สั่งทำสีอย่างดีทั้งคันนะคะ ตัวยางเนี่ยเป็นนี่ยางเดิมของเขานะคะ ก็คือเวลาทำสีก็จะทำสีกระทะล้อให้ด้วยนะคะ จะดูได้มันจะมีรอยของความเก่าของเขานะคะ แต่คือยางถ้าเรียกว่าก็คือพอใช้ได้เลยนั่นเองลูกค้าก็เลยไม่ได้ตีแลกยางไปนะคะ แต่มีเพิ่มเวทนะคะของช.ด่านช้างไปนะคะ พอทำสีอย่างดีแน่นอนว่าลูกค้าจัดตู้แอร์ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันข้างใน คันนี้พิเศษ10คันนี้นะคะ มีกระบอกช่วยยกในตัวไปนะคะ และมีตัวขอรับท้ายเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นหางแมงป่องที่เราเห็นยาวๆนะคะ และมีจ้ำตูดค่ะ ต้องเรียกว่าค่อนข้างครบเครื่องกันเลยทีเดียว ไปต่อกันค่ะ ซึ่งเวลาสั่งทำตู้แอร์แน่นอนว่าเห็นไหมคอมแอร์นะคะอันใหม่พัดลมใหม่จะออกมาข้างนอกตัวคอมแอร์ใหม่นี่เลย ที่จัดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่านะคะว่าตู้แอร์ จัดทำใหม่จัดทำไม เขาเป็นยังไง ยิ้มกล้องยิ้มใจนี่เลยค่ะ นี่นะคะ ระบบภายในตู้แอร์นะคะ ที่มีหุ้มเบาะใหม่นะคะ แล้วก็ทำตัวหลังคาใหม่ด้วยนะคะ และแน่นอนคือการทำใหม่นี้ก็คือต้องรื้อระบบไฟนะคะ และทำใหม่ทั้งหมดนะคะ พร้อมติดตั้งชุดไม่มี control นะคะ เรียบร้อยอลังการสวยเลิศพร้อมรับใช้ไปช่ำๆอยู่อยุธยาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่านะคะ ว่าตามสภาพแบบนี้นะคะ เขาหล่อ แบบอย่างไร ตามกันเลยครับ ลูกค้าพร้อมเราก็พร้อมนะคะ เราให้ลูกค้ามาลองเองเลยค่ะ ลองใบมีดกันก่อนนะคะ ขึ้นลอง ชอบ ช้างใหญ่นะคะ จากอยุธยาค่ะรับผม 6410 นะคะคานหน้าคาราโร่ปั๊มเฮดนะคะ ID โตด้วยนี่คือเขาลองระบบเลี้ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูด้านหลังกันดีกว่า คือตอนนี้ด้วยความว่าแสงมันสะท้อนมาก แต่ด้านในน่าจะไม่ได้ยิน อันนี้เขาลองแบบเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน นี่นะคะ ขึ้นลงนะคะ คือก่อนเวลาที่จะเป็นคลิปนะคะ เขาจะลองผ่านก่อนเลยนะคะ ไม่ได้ลองลอยๆแบบนี้นะคะ เขาจะเห็นไหม รบกวนบอกให้เขาลอง PTO ให้หน่อย บอกพี่เขาลอง PTO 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 เพราะว่าเขาจะไม่ได้ยินเรา ลอง PTO เลย โอเค
แก
ขับเลย
เดินหน้ารอดเดินหน้ารอด
เลย ไปรอด ไปรอด
หน้าเลย
ลองขับเลย ลองขับเลย แล้วเดี๋ยวเราไปลองไฟกันข้างบน ตอนนี้ข้างในคือเย็นมาก เดินหน้าถอยหลังลงได้เลยนะคะอันนี้ปกติเราจะให้ทีมช่างนะคะ ทีมช.ด่านช้างนะคะ เป็นคนทดลอง โชคดีมากเลยเจอเจ้าของรถนะคะ เขาอะให้พี่เขาลองรถกันเลยนะคะ รถหรูอลังการกันเลยทีเดียว คือแต่ละท่านก็จะลองรถไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะอันนี้คือบอกเขาว่าไปช้าๆหน่อยเพราะอะไรวิ่งตามไม่ทัน เขาก็จะลองทุกเกียร์นะคะ สโลว์บ้างนะคะ 1 2 3 4 นะ อย่าลืมว่ามันเป็น8x4นะคะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูไฟกันอีกทีนะคะ ด้วยความว่าด้านนอกเราจะสว่างมากเลย ไปเลยเต็มที่เลย เขาจะไม่ค่อยได้ยินเรานะคะ นี่ อ่ะ เราตามนิดนึง ตามนิดนึง พอเริ่มเร็วเราก็จะเริ่มไม่ทันครับ ถอยหลังมาเลย ถอยหลังมาเลย มาเลยครับ น่ารักมากเลยแบบขับช้าๆให้เราตามได้นะคะ ถ้าทางทีมช.ด่านช้างนี่คือเร็วฟลาด มาเลยครับ เก๋มาก ตามรถไปได้เรื่อยๆ คือลูกค้าเขาขับช้าๆให้เพื่อเราได้ตามทันนะคะ ในการรีวิว ด้านในคือเย็นฉ่ำดูได้จากแอร์นะคะ ด้านนอก มีลองใบมีดไปในตัวด้วยวิรถอ่ะ 6410 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูลองระบบกันอีกทีด้านบนนะ เราจะไปดูไฟกันแล้ว เพราะว่าถ้าตรงนี้มันจะมองไม่ค่อยชัด คือมันก็เห็นแหละว่ามันมีแสงสว่างนะคะ ที่มันจะมาจากแต่ไหมตัวตู้ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า เสียงกุ้งกริ้งนั่นคือ ด้านหลังนะครับผม น่ารักมากเลยอ่ะลูกค้า เจ้าของรถเขาน่ารักมากเลยอ่ะเขารอให้เราตามไปให้ได้นะครับ จากสุพรรณบุรีสู่อยุธยาค่ะ เนี่ยเรามาให้ดูระบบขึ้นนงขึ้นเนินอ่ะเลิศปะล่ะ ลองได้ดีลองได้จริง พอแล้วเข้ามาแล้ว อ่าฮะนี่นะคะระบบไฟ นะคะ ชาร์จติดนะคะไฟ พร้อม มีไฟติดนะคะมันจะมีไฟมันจะมี2จังหวะนะคะแต่เดี๋ยวต้องบอกให้พี่เขาลองกันอีกที อันนี้จะเป็นคลิปคร่าวๆนะคะคลิปจริงคืออะไรต้องไปตามได้นะคะ6410ที่อยุธยานะคะต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะตัวจริงที่นี่ทีเดียวนะคะ7 ฟุต 7 ใจ 7 รัก 7 ใจไปอยุธยานะคะ6410นะคะคันนี้นะคะไปช่วยงานแข่งขันนะคะโกยเงินโกยทองอยู่อยุธยาต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะแล้วก็ไปไงเนาะ เก่านอกนะคะตามสภาพตามใจที่จัดไปให้ลูกค้านะคะเสียงเครื่องเพราะๆหวานๆแบบนี้ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะจัดให้ต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะและ FC ทุกคนนะคะเงาเงาเบื่อๆนะคะ TikTok เรามีนะคะ IG เราก็มีนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช.ด่านช้างนะคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะแล้วก็ทุกท่านของช.ด่านช้างกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะสามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะรถรุ่นอื่นได้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพจกองกลางที่จะอัปเดตข่าวสารที่เร็วที่สุดนะคะเงาเงาเบื่อๆนอกจาก TikTok IG แล้วต้องมาหากันค่ะเราเปิดนะคะจันทร์ถึงเสาร์หน้า8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะถ้าส่วนฝ่ายอะไหล่นะคะจะเป็นขายอะไหล่รถไถฟอร์ดนะคะเครื่องอัดฟางนะคะซึ่งเบอร์ตืดๆเบิร์ดจะขึ้นให้ดู092ค่ะ664 4964นะคะ092นะคะ664 4964นะคะฝ่ายเซลล์รถไถก็063นะคะ926 4156นะพวกเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นอยากให้มาเจอกันนะคะอย่างน้อยมาทักทายวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกค้านะคะและขอบคุณ FC ทุกคนร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ